ปลาของคุณสบายดีอยู่ใช่ไหม ขาดอากาศหายใจหรือเปล่า แบบนี้ต้องใช้
เครื่องเติมอากาศผิวน้ำแนวตั้งต้องแฮปปี้ฟาร์มทอร์นาโดครับท่าน สินค้าพร้อมจัดจำหน่ายพร้อมส่งทันใจ ส่งทั่วไทยติดตั้งแบบครบครัน
ไร้จุดอับหมักตะกอนของเสีย ไร้แอมโมเนียไนไตรเลยครับเสี่ย ปลาไม่ลอยหัวเพราะออกซิเจนมีพอเพียง น้ำสะอาดใสมองเห็นปลามาคลอเคลียโย่
พรีเมียม พรีเมียมแฮปปี้ฟาร์มทอร์นาโดนี่ดีเยี่ยมเกษตรกรไม่ต้องเครียด ปลาเพียบ ใช้นานๆ ผลผลิตมีคุณภาพกำไรก็เพียบ ก็เพียบ ผลประกอบการกราฟผู้ไม่มีเรียกเกษตรกรไม่ต้องเครียด ปลาเพียบ ใช้นานๆ ผลผลิตมีคุณภาพกำไรก็เพียบ
มอเตอร์ เอ ซี ใช้ไฟฟ้าตั้ง สาม เฟส แรงม้าต่อนาทีจัดเต็ม หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทนพิเศษทั่วเจ็ดย่านน้ำ ตีน้ำขึ้นลงทั่วบ่ออย่างจัดจ้าน ตีเรื่อยๆ non-stop ตีผิวน้ำผลิตออกเติมอากาศไม่กระตุกจัดหนักในวันหยุดปลากระพงหรือปลาดุกจะวันพุธหรือวันศุกร์ใช้ประหยัดใช้สนุก วัสดุก็พรีเมียม
พรีเมียม พรีเมียมแฮปปี้ฟาร์มทอร์นาโดนี่ดีเยี่ยมเกษตรกรไม่ต้องเครียด
เกษตรกรไม่ต้องเครียด
ปลาเพียบ ใช้นานๆ ผลผลิตมีคุณภาพกำไรก็เพียบ ก็เพียบ ผลประกอบการกราฟผู้ไม่มีเรียกเกษตรกรไม่ต้องเครียด ปลาเพียบ ใช้นานๆ ผลผลิตมีคุณภาพกำไรก็เพียบ